แต่ก่อนหลวงพี่ก็รู้วิธีการเหมือนกันว่าภาวนาสัมมาอะระหังยังไง แต่แต่ก่อนใช้วิธีที่ไม่ถูกต้อง แต่ก่อนหลวงพี่ก็จะเป็นคนที่ตั้งใจมากเกินไป ก็เอาภาวนาสัมมาอะระหังเนี่ยจะพยายามภาวนาตลอดเวลา แล้วก็มันเหมือนคิดออกมาจากหัวสมอง คือเป็นคนที่คุ้นกับการใช้ความคิดหรือวิธีการเดิมๆที่ผ่านมา ก็จะคิดผ่านหัวสมอง ก็ตอนนั้นก็จะมีอาการตึงเกิดขึ้น จะนั่งสมาธิทีไรก็จะเริ่มมีอาการตึงก็คือตื้อหนักหัวบ้าง แต่หลังจากที่พระอาจารย์ท่านเมตตานำวิธีการที่ถูกต้องก็คือการภาวนาสัมมาอะระหัง โดยมีหลักอยู่ว่าการภาวนาเพื่อ เพื่อเอาอารมณ์สบายเนี่ยไปปฏิบัติธรรม เออหลวงพี่ก็รู้สึกมีความเข้าใจมากขึ้นว่า เออนะ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วเราต้องมีอารมณ์สบาย หรือมีความสบายอย่างที่พวกเรารู้กันอย่างนี้ ก็เริ่มมีการปรับมาใช้ให้ถูกต้องกับตัวเองมากขึ้น โดยในนอกรอบก็จะเริ่มตั้งแต่นอกรอบ นอกรอบหลวงพี่ก็จะ เอามาภาวนาสัมมาอะระหังในขณะทำกิจวัตรกิจกรรมต่างๆ ตื่นมาล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันอย่างนี้ หลวงพี่ก็ก็ทำกิจวัตรไปเพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่ทุกวัน แต่หลังจากที่รู้หลักวิธีการภาวนาสัมมาอะระหัง ก็เริ่มมาลองใช้ในเรื่องของการตั้งแต่แปรงฟันล้างหน้าสรงน้ำ ก็รู้สึกว่าตัวเองได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น อย่างเช่นการแปรงฟัน แทนที่เราจะแปรงเพื่อให้มันเสร็จๆ แต่หลังจากที่เราฉันเสร็จแล้วเนี่ย แปรงฟัน การภาวนาแปรงฟันกับไม่ได้ภาวนามันต่างกันตรงที่ว่าเราได้สังเกตสิ่งสกปรก ที่มันออกมา อืม บางครั้งเราก็แปรงๆแล้วก็บ้วนทิ้งไป ไม่รู้ว่าสะอาดหรือไม่สะอาด แต่หลังจากที่หลวงพี่ได้ ภาวนาไปด้วยแปรงไปด้วยมันเกิดหลักพิจารณาตัวเองมากขึ้น แปลงไปด้วย เอ๊ะ วันนี้มีเศษอาหารมากขึ้น วันนี้มีน้อย วันนี้มีเลือดออกไหม อย่างเงี้ย หลวงพี่ก็ได้เห็น เห็นความแตกต่างว่าเรามีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้น สังเกตสิ่งต่างๆรอบข้างมากขึ้น ส่วนใหญ่ที่ใช้ภาวนาสัมมาอะระหังก็จะตึงตื้อเป็นส่วนใหญ่ จะมีบางครั้งที่แบบจะเขาเรียกว่าฟลุกๆครับ ก็คืออารมณ์เบาสบาย แล้วก็มีความสุขที่จะนั่งต่อไป แต่หลังจากภาวนาสัมมาอะระหังมากขึ้น มีสติ แล้วก็มีการนำความสบายจากนอกรอบที่มากขึ้น แล้วก็มาใช้ต่อในในรอบ รู้สึกว่าเราไม่ต้องปรับใจหรือวางใจรวมใจนาน การภาวนาสัมมาอะระหัง ทำให้เราสามารถทำต่อไปได้ ทำความสบายเพิ่มความสุขในรอบนั้นต่อไปได้ ทำให้หลวงพี่ค่อยๆร่างกายเนี่ยจะเบาสบายโปร่งโล่งแล้วก็มีความสุข แล้วก็พอใจที่จะนั่งต่อไปได้เรื่อยๆ อย่างนี้เป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนหลังจากที่หลวงพี่ได้นำการภาวนาสัมมาอะระหังใช้ครับ